ของหวานวุ้นกะทิของเปรี้ยวชาเขียวของหวานแล้วก็ชานมของเปรี้ยวครับผมเออเรียบร้อยแหมพี่สนเชื่อฝากกับผู้หญิงนะอยากคิดอะไรกับเขาปนี่ยแล้วแกสั่งอะไรป้าล่ะถ้าแกไม่ได้สั่งก็อดกินเว้ยใจอะไรแนี้เปล่าสันจ๋าแกให้หน่อยสิเจ้เพิ่งไปทำเล็บมาแกไม่ได้ จ้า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 โอเคโอเคแกะแกเลยวอาะขอบคุณนะคะที่รักโอเคค่ะสอนทำไมชาเขียวรสชาติแปลกแอ่ะรอเนรๆๆเพราะใหม่ดนีหวานชิมใหม่ไหมหรอ ได้ไงอ่ะมึงไม้อ่อนทีแล้วอ,อ่ะเปยวอ,ยอะไรอุตส่าห์แกให้กับมือเลยเนี่ยไม่มีแบ่งเลยไม่แบ่งเลยอัจฉรยะแบ่งออให้ค่ะที่รา มันน่ากินก็เลยอยากกินโอเคค่ะงง้นไม่ต้องแย่งกันนะคะได้ทุกคนพี่เซนเนี่ยต้องเป็นคนสุดท้ายนะคะใครก่อนใครก่อนใครก่อนค่ะพี่นะคเก็ากินแหละอเฮ้ย้เอเลยอว่งไม่ะปาิมาเลี่ยนเ่แล้วนีั่นอะไรกไม้วลุกตล ว่าคุณทําเกินไปแล้วนะคุณก็บอกยี่สองคนนั่นสิว่าอย่าไปยุ่งกับแฟนฉันแต่สนไม่เคยพูดเลยนะว่าคุณเปตานเขาอะคุณไม่เคยรู้หรอกว่า,าความสัมพันธ์ของเราเป็นยังไงคุณไม่ต้องมาพูดเลยบางทีอะสนเขาอาจจะไม่อยากบอกคุณเรื่องของฉันก็ได้ตอพอ,องความสัมพันธ์ของเราสองคน่ะมันซับซ้อนมากแต่ว่าเท่าที่ผมรู้จักไอ้สนมาเนี่ยมันไม่ใช่คนแบบนั้นนะไอ้สนเป็นคนตรงๆสไตล์ต มันคิดไงมันก็พูดแบบนั้นน่ะขนาดไอ้เปียวนั่งโป๊เนี่ยมันยังตื่นตรงๆเลยฮะนี่มันยั่วสนด้วยเหรอ<ป>โอยนี่เปียวฉันว่าเดี๋ยวเนี้ยสนเขาทำดีกับแกผิดปกตินะนี่แกสนมันกระดิดคนนั้นแหละฮิดมากเลยปะเนี่ยแต่ว่าฉันว่าเราต้องชอบกันแน่เลยอะ ว้าพูดอะไรอะเอ้าก็จริงนี่วันก่อนเมงถามฉันใหญ่เลยว่าแกเลิกกับแฟนหน้าเด็กคนนั้นยังพอฉันไม่ตอบนะมันก็ตักฉันใหญ่เลยอะถ้ามันไม่ชอบแกแล้วมันจะอยากรู้เรื่องแกทำไมนี่มันกมควรจะเป็นห่วงฉันแหละหรือไม่นะมันก็จะเอาเรื่องฉันไปเมาหอยไม่หรอกเมื่อวันก่อนนะฉันแอบได้ยินไอ้เคียงอะมันยุให้ส่อนจีบแกด้วยว้าคนนึ่งสนอะไม่ชอบผีจุดจีวแบบฉันหรอกเฮ้ยไม่แน่ เลิกกับแฟนอะมันต้องตีบแกแน่เลยเบี้ยวยินก็นมาเลยสิจ๊โะโายฉันอะเปิดรับสมัตลอดเวลาอ,าอ,อมรสอนพี่ดินกันนะแจแม่ส,ะะส,ะวสาวเรือสัรวาง ใครแต่ไม่เดียวได้ในสายตาเธอเมื่อฟ้าบรนดาในฉันได้พบกับเธอทุกสิ่งเปลี่ยนไปอาจไกลตัววันที่คอยนำทางแต่เมื่อมีกันและกันกี่คน